เตรียมเงินให้พร้อม รถยนต์ไฟฟ้าราคาถูกของ Tesla อาจมาเร็วกว่าที่คิด ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนกันยายน สองพันยี่สิบ ในงานแบตเตอรี่เดย์ ที่ทาง Tesla ได้ใช้เปิดตัวแบตเตอรี่ใหม่ของค่ายอย่าง สี่หกแปดศูนย์ และนอกจากการเปิดตัวแบตเตอรี่ใหม่แล้ว หนึ่งความน่าสนใจที่ทำเอาสาวกต่างเฮลั่นนั่นก็คือ Elon musk ประกาศว่าในระยะเวลา สาม ปี Tesla จะมีรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีราคาต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆไม่เกิน เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท และหลังจากนั้นก็มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับโปรเจกต์ดังกล่าว และข่าวล่าสุดที่มีความน่าสนใจก็คือ มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมของรถยนต์รุ่นนี้จากสื่อในประเทศจีน ซึ่งออกมาเปิดเผยว่าภายในปีนี้เราอาจจะได้เห็นต้นแบบของรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัดรุ่นดังกล่าวจาก Tesla และคาดว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้จะถูกผลิตขึ้นในประเทศจีนอีกด้วย โดยข่าวลือดังกล่าวนั้นมีต้นทางมาจากผู้ใช้ Twitter ที่ชื่อว่า เรโฟ Tesla ซึ่งเขามักจะอัปเดตความเคลื่อนไหวของรถยนต์ไฟฟ้าเป็นประจำ โดยในรอบนี้เขาได้อ้างอิงจากแหล่งข่าวภายในประเทศ ซึ่งมีการเผยข้อมูลว่า ตอนนี้ต้นแบบของรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ของ Tesla นั้นสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และซัพพลายเออร์ต่างๆก็มีความพร้อม และมีการวางแผนที่จะทดสอบสายการผลิตภายในสิ้นปีนี้ สำหรับแบตเตอรี่ สี่หกแปดศูนย์ ที่ได้เปิดตัวออกมาก่อนหน้านี้ คาดว่าจะถูกใช้ใน Tesla โมเดลนี้เช่นกัน ซึ่งราคาต้นทุนการผลิต หนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงนั้นจะถูกลงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่แบตเตอรี่นั้นมีพลังงานเพิ่มขึ้น ห้า เท่า ความจุของแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น หก เท่า สามารถเพิ่มระยะทางให้รถวิ่งได้ไกลขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ และทาง Elon musk ก็เคยออกมาบอกใบ้ว่ารถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้อาจจะทำระยะทางต่อการชาร์จได้ไม่ต่ำกว่า สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในเขตตัวเมืองและรอบเมือง ด้วยแบตเตอรี่ที่มีต้นทุนการผลิตที่ถูกลง บวกกับความประสบผลสำเร็จในการผลิตชิ้นส่วนด้วยกิกะเพรส โอกาสที่เราจะได้เห็นรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla ที่มีราคาไม่เกิน แปดแสน บาท จึงมีโอกาสมากขึ้นแล้วในตอนนี้ แล้วรถยนต์ไฟฟ้าโมเดลใหม่ของ Tesla จะส่งผลยังไงกับตลาดในบ้านเรา แน่นอนว่าหากรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้นถูกผลิตขึ้นในประเทศจีน ไทยเราจะสามารถใช้กฎหมายการยกเว้นภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้าจากจีนได้ ซึ่งจะช่วยลดอัตราภาษีด้านต่างๆลงไปได้ และด้วยราคาของรถที่ไม่แพงจนเกินไป บวกกับชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของแบรนด์ เชื่อว่าจะสามารถจูงใจให้คนหันมาใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าได้มากขึ้นอย่างแน่นอนแม้ว่าตัวรถนั้นจะมีราคาใกล้เคียงกับรถยนต์น้ำมันก็ตาม ส่วนการทำตลาดของโมเดลดังกล่าวของ Tesla นั้นยังไม่ได้มีการระบุว่าจะใช้ชื่อรุ่นว่าอะไร มีเพียงสื่อที่คาดการเอาไว้ว่าอาจจะใช้ชื่อโมเดล สอง หรือ Tesla Model Q ส่วนการเปิดตัวของรถนั้นกำหนดการเดิมคือในปี สองพันยี่สิบสาม แต่เมื่อเวลาใกล้เข้ามาจะต้องมีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมอย่างแน่นอน และหากมีความเคลื่อนไหวเราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง เพื่อนๆล่ะครับ มีใครรอรถยนต์ไฟฟ้าโมเดลใหม่นี้ของ Tesla เหมือนผมอยู่หรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ